มาแนะนำรถกัน อันนี้จะเป็นรถสปรินเตอร์นะ เลขที่ 25 แล้วก็ 24 นะ 25 24 ต่อไปก็จะเป็น 2426 นะ อันนี้ไร้คนขับจะไม่มีเลข เพราะว่าลืมทำ คลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ก็จะเป็นหลังท้ายของสปรินเตอร์นะ มีแค่ 3 ตู้เอง นี่ หนึ่ง ถ้านับเป็นหัวรถจักรได้ ก็จะเป็น 3 นะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะ คอมเมนต์มาได้เลยว่า ตู้ไหนมันสวยกว่า นี่ ดูตู้นี้ก่อนเลย ตู้ที่ 2 3 นี่นะ ตู้ที่ 3 เราจะมาดูตรงนี้ นี่ตรงข้อต่อ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งตรงข้อต่อ ยังไม่ได้ต่อนะ คือแค่ แต่ว่าไอ้ตรงนี้มันต่อแล้ว ส่วนอันนี้ยังไม่ได้ต่อ เพราะว่าจะเอาไปโชว์เพื่อนก่อนนะ Goodbye.